วันที่สองนะคะก็ตื่นมาทานข้าวเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จุดแรกที่ไปก็คือเหมือนจะไปไปเดินชมธรรมชาติ ซึ่งมีต้นไม้เยอะๆนะคะ เขาเรียกว่าเอ่อ Southern Ridges
เป็นเหมือนป่าเป็นเหมือนทางเดินบนป่านะครับซึ่งปกติแล้วในการเดินป่าคนทั่วไปเนี่ยเขาจะแบบว่าเหมือนเดินอยู่ในป่าแต่ว่าอันนี้เนี่ยทางการเขาทำทางเดินนะครับเหมือนเราเดินอยู่บนเรียกง่ายๆเหมือนเดินอยู่บนบนต้นไม้เลยด้วยนะครับ
ตัวนี้คือบริเวณเรียกว่าอะไรนะ
Henderson Wave ที่เป็นเป็นสวนอันเนี้ยสะพานที่เราอยู่คือ Henderson Wave
อืมโปเป็นที่ที่แบบว่าเหมือนเราได้สัมผัสธรรมชาติที่ร่มรื่นของสิงคโปร์จริงๆ
ถูกต้อง ใช่ ก็คือเป็นป่าที่อยู่กลางเมือง
เนาะ ใช่ครับ
เขาจะเป็นทางเดินที่แบบ เขาเป็นตัดต้นไม้ไงก็เลยทำทางเดินที่ยกขึ้นมา
อืมอืม
เพื่อที่จะแบบป่ามันก็มากลางสวนได้
ใช่ เมื่อกี้นี่เขาก็ตรงนี้นี่ถือว่าอยู่บนความสูงที่ค่อนข้างเยอะเหมือนกันเมื่อกี้เขามีเหมือนกับป้ายบอกว่าเนี่ยเนี่ยตอนเนี้ยเราอยู่ที่หกสิบสามจุดสี่หกเมตร
อือฮึ ตอน
above sea level
โอ้โหจากระดับน้ำทะเล
ใช่
เดี๋ยวเราจะเดินไปวันนี้เราจะเดินประมาณสัก
เอาไงดี
สามกิโล
แต่จริงๆเส้นนี้มันเอ้ยที่เส้นที่เขามาเดินกันก็ประมาณเก้ากิโล
สามกิโล ทั้งหมดใช่ไหมครับ
อืม
ถ้าเกิดเป็นเส้นทางเต็มๆ
ใช่
ก็คือมันออกกำลังกายได้เช้าเช้าวิ่ง
ของเขา ใช่ ก็จะระหว่างทางเราก็จะเห็นคนมาออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยเนาะเยอะแยะเต็มไปหมด
อืมก็เป็นแบบ คือ
เหมือนกับสถาปัตยกรรมของสะพานอะไรพวกนี้ด้วยเนี่ยทำออกมาที่แบบ
เขาพยายามจะทำให้สวนทุกสวนน่ะมันเชื่อมถึงกันหมด
สวย อืม ในหลายๆส่วน
อันนี้ผ่านนักออกแบบหมดเลยใช่ไหมคะพวกสะพาน
ใช่ครับใช่ใช่
ใช่ครับ
พวกอะไร นี่เขาได้รางวัลด้วยอ่ะ
คงเอานักกฎหมายมาออกแบบมั้ง
เดี๋ยวเราไปเดินดูต่อไหมเผื่อข้างหน้าแบบมีอะไรพวกนี้รูปทรงสถาปัตยกรรมสวยๆให้น้องก้อยถ่ายรูป นะฮะ
น้ำไม่อาบโหทองเอกคนดังมากไม่เชื่อดูเราโกหก
กลด้วยเหรอ
อืม
<laughs> เดี๋ยวฟังเสียงดิ
นี่
เสียงสตาร์เฟอร์รารี่หรือเปล่า
คือเราเดินจากเอ่อ Henderson Waves มา
สักพักหนึ่งแล้วนะ
อือฮึ
ก็ได้เห็นวิวเห็นอะไรเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ก็เหมือนหมดบริเวณของ Hilltop Walk เอ้ยไม่ใช่บริเวณของ
นี่สี น้ำตาล
Anderson Wave
คือตอนนี้เราก็อยู่แบบ top ของ Mount Faber
Mount Faber คือภูเขานั่นเองเป็นเนินเขาใช่ไหม
ใช่ นั่น
ตรงนี้ก็สวยนะ รู้สึกร่มรื่นจริง แล้วก็คนไม่เยอะมาก
อืมสบายสบาย
บรรยากาศสงบเงียบ มาเดินออกกำลังกาย มาเดินชมธรรมชาติดูต้นไม้ ฟังเสียงนกอะไรอย่างเงี้ยโอเคมากเลยอ่ะเดี๋ยวเราเดินต่อไป
อืม ใช่
บนเส้นทางของ Forest Walk ถูกไหม
ก็คือเป็นแบบป่าสองข้างทาง
อืม
ผ่านความชุ่มชื้น
ป่าดิบชื้นนะตรงนี้นะ
ป่าดิบชื้นดูบนถนนมีพวกแบบมอส
เฟิร์นอะไรพวกนี้ขึ้นตามสองข้างทางเต็มไปหมดเลย
ตะไคร่ อืมแสดงถึงความชุ่มชื้น
ใช่ ที่เขาบอกว่าสิงคโปร์นี่ฝนตกเกือบตลอดทั้งปีนะ
อืมก็เหมือนภาคใต้บ้านเรา
อ่าภาคใต้บ้านเรา
อืมแต่ถ้าจะหนักหน่อยก็คือช่วงแบบเนี่ยสักอีกสองสามเดือนถัดไปประมาณแบบ
ที่มันชื้นๆอืมอืมอืม
กรกฎาพฤษภาอะไรไปเรื่อย
แล้วช่วงเห็นเขาบอกช่วงมรสุมพฤศจิกาอะไรก็ฝนก็ตกหนักช่วงมรสุมถูกไหม
ใช่ฝนก็ตกหนัก คือต้นไม้ที่เนี่ยถ้าเขาจะตัดอ่ะเขาต้องมีเออเขาเรียกหมอต้นไม้
หมอต้นไม้คือ
ใช่ก็คือต้องมาดูแลว่าสามารถตัดกิ่งไหนได้บ้างไม่ได้แบบตัดให้มันแบบดูสั้นๆหรืออะไรไป
อ๋อ คือบางที่ตัดผิดจุดไปมันก็ตายบ้างหรือว่ามันก็แบบเหมือนตัดกิ่งที่มัน
ใช่ ควรจะตัดยังไงไล่ขึ้นไปให้ต้นไม้มันโต
ตัดให้มันโตไม่ได้ตัดให้มันแบบว่าสั้นอย่างเดียวแล้วก็แบบว่าไม่ได้ให้ความร่มรื่นแล้วก็ตายอ่ะตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่เขาเรียกอะไรนะ
ใช่ อืมจบอ่ะสบายแล้ว Forest Walk
Forest Walk อันนี้ก็จะเป็นทางเดินแบบเป็นแบบเล็กๆเนี่ย
ใช่ น่ารักดีนะ
สิงคโปร์นี่เมื่อวานพี่เขาบอกว่าต้นกล้ามปูต้นจามจุรีบางส่วนเนี่ยเอามาจากประเทศไทย
ก็คือเมื่อก่อนสิงคโปร์ไม่มีก็คือทั้งหมดอ่ะอาจจะมีนำเข้ามาช่วงแรกๆอาจจะ
อ่าอ่า
ร้อยต้นแล้วก็ขยายพันธุ์ออกมาเรื่อย
ขยายพันธุ์โอ้แต่จะบอกว่าถ้าเกิดเมื่อก่อนไม่มีแล้วตอนนี้นี่คือโอ้
มี
ๆโอ้โห
โหเยอะมาก
เยอะขนาดนี้
กลาย
เลยนะ
แสดงว่า
เป็นว่าเยอะกว่าบ้านเราแล้วมั้ง
ใช่ใช่คือรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมต้นไม้เขาเยอะกว่าบ้านเราด้วยซ้ำทั้งทั้งที่นะอย่างที่บอกว่าเขาเอามาจากบ้านเรา
คือถ้า
จุดที่พี่โจพาไปเดินเนี่ยเขาเรียกว่า Forest Walk ก็จะเป็นเส้นทางที่มีเขาทำเหมือนสะพานเป็นสะพานเหล็กแล้วเดินทั้งเส้นเนี่ยก็จะมีต้นไม้ให้เรามองชมวิวธรรมชาติเรารู้สึกว่าสิงคโปร์ให้ความสำคัญกับต้นไม้มากตั้งแต่ในเมืองและที่มาถึงคือต้นไม้เขาสวยมากแล้วพอไปที่ Forest Walk ข้างทางก็จะมีแต่แบบต้นไม้ให้คนแบบมาออกกำลังกายมาเดินเล่นคือมาได้ทุกเพศทุกวัยเราเห็นคนสิงคโปร์เห็นฝรั่งเนี่ยค่ะมาเดินออกกำลังกายเยอะมากในช่วงเช้า ซึ่งอากาศดีค่ะคือเดินไปเรื่อยๆเดินชิลๆชมข้างทางเห็นต้นไม้ แล้วอีกอย่างคือสะพานเขาก็มีการแบบผ่านการออกแบบ
เป็นการชมธรรมชาติที่มีเรื่องราวและข้อมูลความรู้ตลอดเส้นทางที่ทางการสิงคโปร์เขาเตรียมเอาไว้สำหรับนักท่องเที่ยวนะครับนั่นก็คือข้อดีของเส้นทางเดินตรงนี้ครับ
ก็รู้สึกว่าซึมซับบรรยากาศธรรมชาติได้ดีมากๆเลยค่ะ
ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน